แล้วสิเขามาอยู่ บัดอันเล่าเศร้าเมาเราเนี่ยค่อยเอาเงินไว้ให้เล่าไว้ให้พาเจ้าไปหาหมอหันละ แต่ว่าเราเมาอยู่กะบ่ทันให้ก็ได้เด้อ ให้เราเศร้าเมาก่อน
ไปเมื่อหมอนัดพุ่นละ
มัดไว้นี่ละ เออแต่ว่าอัน แบ่งไว้ให้เราซื้อแนวกินมาให้สู่เจ้ากินนี่ละ เด้อ
เสื้อแล้วกินกะ คันพ่อตาเหลียวมากับพ่อนายสี เราได้เป็นผู้ซื้อนะ
เออ
เงินห้าร้อยเบิดมือเดียว
อืม นั่นล่ะก็แบ่งแบ่งซื้อกินน้ำ เพราะว่าพ่อตาแล้วไปตลาดไปซื้อแนวกินมาเฮ็ดสู่เจ้ากินถ้าอยากหยังก็ค่อยบอกเล่า ถ้ายามหลานอยู่ก็ค่อยมาอยู่ดอก เด้อบ่แม่นว่าเมียนไว้บ่ซื้อหยังกินเด้
สูก็มาเว้า
อืม
สูก็มาเว้าเรานำ
เออเออมาอยู่ข้อยก็มาอยู่ บ่แม่นแบ่งเก็บไว้หมด เอาไว้ซื้อกินน้ำ
ก็ให้ไปซื้อซุมื้อละเมื่อละร้อย
เออไปซื้อกินน้ำ
ซื้อปลามาป่นซื้อผักมาหนึ่งตลอด
เออเออหั่นละ
กินได้สองอันหัน
เออ
แนวอื่นย่านผิด
อืมอืมอืม
พี่ตีหนู
เออ หั่นละ แล้วแล้วค่อยเอาขึ้นมาหาเราเด้อ
อืม